บ่ได้ล้างหน้า
แม่ค้าบ่มักกล้อง แม่ค้าบ่อยากออกกล้องพี่น้อง โอ้ แต่ว่าไข่เพิ่นหลายคักมื้อนี้
ลืมล้างหน้า
มันเงาะทางใดนี่
อันนี้ของระยองครับ
แนวใส่ในครัวเรือน เครื่องใส่ของสอยพี่น้อง ไปตลาดพี่น้อง ไปตลาดแลง ตลาดแลง ตลาดน้อยยามมื้อแลงพี่น้อง จักสิซื้อหยังดอกมื้อนี้ ตลาดก็อยู่ติดกับทางลาดยาง ทางใหญ่แหมพี่น้อง รถก็สวนไปสวนมา ยามข้ามก็ระวังจักหน่อย ระวังรถจักหน่อย พี่น้อง ยืนเบิ่งไกลๆ ก่อน มีหยังแหน่ ข้ามทาง ได้หยังกินน้อ
ของหวาน
จ้ะ ไป เล็งเบิ่งพี่น้อง มีหยังแหน่ ข้ามทาง มื้อนี้ว่าสิเล็งมาทางนั่น ไก่ย่าง โอ้ บ่ทันได้สุกตัวนี้ ไก่ย่าง ไก่ย่าง ตลาดแลงของเฮามีทุกมื้อพี่น้อง บ่แม่นมีทุกมื้อ หมายถึงว่ามีทุกที่มีตลาด ปิ้งไก่ ปิ้งตับ มีตลาดใหญ่จักหน่อยอยู่ โอ้ เดี๋ยวจั่งสิกลับขึ้นมาเบิ่ง ป๊าด มื้อนี้มีไข่มดแดง คือโพดแท้ โพดแต่ไข่มดแดงนี่ ป๊าด สิโธ่ ฝนตกเนาะ
มื้อแล้วไปบ่เก็บเห็ด บ่ บ่เอา บ่ได้ล้างหน้า
แม่ค้าบ่มักกล้อง แม่ค้าบ่อยากออกกล้องพี่น้อง โอ้ แต่ว่าไข่เพิ่นหลายคักมื้อนี้
ลืมล้างหน้า ลืมล้างหน้า
หมกเท่าใดนี่
ขึ้นมา 50 บาทค่ะ ผักก็มี เป้งก็มี
มาเอาอันไข่มดได้ยัง ได้อะไรบ้าง ปลาทู ค่ะ ตัวหน่อยแต่ปลาทู
ดีบ่จักซื้อ
เงินหน่อย <laughs> ตามกำลังเงิน ตามกำลังเงิน
เอาน้ำกันตายว่าแต่ว่าจัก อันขายขี้โป้งก็ขายเห็ดก็ขายน้ำกันละแต่กี้
โอ้ ตลาดใหญ่เว้ยมื้อนี้ มื้อนี้ตลาด โอ้ มีอันนี้เด้อพี่น้อง มีข้าวหมากเด้อมื้อนี้ ข้าวหมาก
ข้าวหมาก
หมกละ หมกละ 5 บาทพี่น้อง ข้าวหมากหวานๆ แซ่บๆ เป็นหยังคือนั่ง
เมื่อย
ย่างมาเมื่อยบ่
เมื่อยมันจะย่างมาหอดเนี่ย
เออ มานั่งเมื่อยว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข่า ฝนตกแล้วก็มีผักหลายเนาะ บ่ได้สำรวจหยังจ้ะ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ไปไสเนาะแม่ค้าเจ้านี่
ใจบุ
โอ้ เพิ่นได้กบตัวนี้ โทโทโท กบใหญ่พี่น้อง ฝนตกเนาะ ฝนตกมันได้กบ ฮะ
เพราะมะขาวตัวใหญ่กว่านี้ แล้วตัวเถิกอีกก็ใหญ่กว่านี้ ตัวนี้อีกก็ได้ตัวนี้สามตัว บาดนี้เขาว่าจะขาย เอาลงมาขายบาด สองตัวหนึ่งมันตายพอดี มันยายดามา มันยายดามาสู่ให้เป็นบุญยุบจ่า เนี่ยตัวนั้นมันใหญ่เนาะ
จ้ะ
ได้อัน 120 ที่จริงมันสิ 140
อันนี้ 80 บาท สิเป็นเครื่องโลพุ่นเด้เนาะ มันตัวใหญ่ไหม
6 ขีด 6 ขีด ได้ขีด
โอ้
ขีดละ 20 บาท
6 ขีด อันนี้ก็เป็นไข่มดแดง ฝนตก ไข่มด ผักจากสวนของเพิ่นพี่น้อง มีทุกผักเลย คือเก่าล่ะ เจ้าเก่า
ทำแน่สีแมงวัน
ไม่คือได้เครื่องใช้เครื่องสอย
จ้า
มาทันได้กับข้าวตัวนี้
บ่ทันได้กับข้าวนี่เลย ซื้อบักหุ่งอยู่นี่ดิ
จ้า เอาบักหุ่งไปตำเนาะ
มื้อนี้ก็ไปตำอีกแล้วแกงเห็ด
เออ
ได้แกงเห็ดหยัง
สิได้นั่งถ่าคือว่าหั่นบ่ สิได้ นั่งเล่นไปมื้อนี้ก็บ่มีโอ้มีฮอดอันของใส่ตัวนี้มื้อนี้ ทุกอย่าง20 บาทบ่
จ้า อันละหลาย20ก็มี
กะละมังขังขอบก็มีตัวนี้
หลายกว่า20ก็
โอ้ บ่ได้ต้องไปซื้ออันนั้นก่อน ไปเบิ่งอันเครื่องใส่เครื่องสอยจักหน่อยก่อน อ๋อ อันนี้มีของแปลกมาขายพี่น้อง ปกติก็สิเป็น ขายกับข้าว มื้อนี้ก็สิมีของใช้ในครัวเรือน มีโฮม มีหม้อพี่น้อง อ๋อเตาแก๊ส แม่ค้าก็มาช็อปซะก่อนบ่แม่ค้าขายผักสด พี่น้อง อันแม่ค้าขายผักสด ก็มาเบิ่งซะก่อน กะละมังใหญ่ๆ100เดียวติ หลากหลายสินค้าพี่น้อง อันนี้เป็นทุกอย่าง20 บาท20 บาทก็มีแพงกว่านั้นก็มีคือกันพี่น้อง แนวเสริมสวยก็มี แนวอยากได้มื้อนี้ก็สิเป็น หลัวนี่แหละพี่น้องเข่ง เข่งหรือหลัวนี่แหละ นี่ จักบาท อันนี้ใหญ่ไปบ่ นี่สิอันนี้ คงสิบ่หนักโพดบ่ฮะ คันใหญ่หลายก็หนักเอาพอกลางๆซะเนาะ นี่พี่น้อง หลัว โดนๆเพิ่นจังมาเที่ยวหนึ่งเด้นี่พี่น้อง ปกติสิเป็นขายกับข้าวเป็นอาหาร แต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้ามาวางของ วางสินค้า แนวใส่ในครัวเรือน เครื่องใส่ของสอยพี่น้อง อันนี้ก็ แต่ มันแต่หลุด สีใดดีเอ้าก็หลุดแล้วพี่น้อง จักบาทอ๋อมันสิ สมราคาเพิ่นเอ้าก็หลุด ได้เข่งอันนึงจักมันจักบาทไปถามเพิ่นก่อน เข่ง อันนี้จักบาทพอค่ะ อันนี้ 120 120 คือสิแม่นได้อันเดียวนี่ คือสิแม่นได้อันเดียวนี่ล่ะพี่น้อง 120 พะนะ จ่าย
ยังว่าคนคุมทางนั้นจะเป็นมาค่ายเนาะ
<laughs> คุ้มทางนี้ได้ของพะลุงพะลัง
ใส่ของพะลุงพะลังมาตลาด
นี่สิซื้อให้เต็มนี่มันสิเป็นจั่งใดนี่พี่น้อง
สิค่ายเมื่อ
หมากไม้ แม่น สิฮอดบ้านบ่
เอ้า เจ้ามากับไผมื้อ
สิเลือกเด้อพี่น้อง กิโลละ 50 บาท
โอ้ย คือว่าปากน้องมื้อนี้ เอาโลนึงลูก 50 ลูก
ออกใหม่เนาะ
แม่นครับ
หน้ามันสิ
ไข่ที่มันหน่วยใหญ่เลย
เออ มันหน่วยใหญ่ มันเงาะทางใดนี่
อันนี้ของระยองครับ
บ่เป็นเงาะทางบ้านเฮา
บ่ครับ
อยู่บ้านนี่บ้านหวายนี่ก็มีเด้อสวนเงาะ
มีอยู่แต่ว่ามันรสชาติบ่ได้
มันบ่คือเงาะทางพุ้นติ เงาะบ้านเฮาก็มีคือกันพี่น้อง มาเด้อ มาเลือก โอ้ บ่อยากเลือกบ่ เอ้า บ่มักเลือกตัวนี้
บ่เลือกบ่หยังเด้ บ่ได้ด่าลูกพ่อค้า
ไอ้นี่ก็ว่าบ่งามติ
ยาก็จังได๋
บ่ว่าดอก ว่าจังใดเนาะ
ให้เพิ่น
เอาโลหนึ่ง เอาโลหนึ่งพอค่ะ มังคุดโลจังใด
50 คือกันครับ
เอามาจักถุงกันนะ มังคุดก็งาม เอาเลือกมังคุดก่อนพี่น้อง
มังคุดสวยมากเลย เอาโลมันว่าจัง
จ้ะ ไปรษณีย์หรือส่งของเนาะ โอ้ ส่งของ
เออ
เออ หน่วยพอดี หน่วยพอดีเนาะ
ครับ
หน่วยซ้ำนี่แหละ
จังบ่ใหญ่มาก
จังบ่ใหญ่จนเกินไปพี่น้อง จักกินคำอันละคำละคำนี่
ใหญ่อะไรก็บ่ดี
จ้า หน่อย
50 ครับ แน่ มื้อ
มังคุดนี่ก็โลละ 50 บาทพี่น้อง
บ่ไปเก็บ
มังคุดเฮาก็เลือกได้ ตลาดบ้านเฮานี่
ได้อยู่
ดีแนวหนึ่งเด้พี่น้อง เฮาเลือกได้
โรงเรียนนี่
มักจังใดเฮาก็เลือกเอา การเลือกมังคุดนี่จับมันมาเฮาก็บีบเบิ่งสิพี่น้อง มันนิ่มๆ
ขายอยู่เขตนั่นนะ 30 ครับ
นี่บีบเบิ่งจังซี่ ถ้ามันแข็งๆ นี่มันเสียเด้ เป็นหยังจังต้องบีบ เพราะว่าถ้ามันนิ่มๆ นี่มันสิเป็นแบบดีไงพี่น้อง ถ้ามันแข็งนี่มันเสีย แต่ว่าส่วนมากก็ดีเบิดล่ะเบิ่งทรง
ดีครับ
เออ ดีเบิด เพิ่นมาใหม่คือได้บุ
90 เปอร์เซ็นต์
90 เปอร์เซ็นต์ดี
ถือว่าสุดยอดเลย
ตาดีได้ ตาใบ้เสีย นี่ ส่วนมากดีพี่น้อง
ก็ขายของมันก็สิบ่คือเขานะ เพราะว่าคันเที่ยวเกียรติที่หลายหลายก็มาทุกมื้อเนาะ
แม่น เราต้องเลือกแบบดี
แย่งแน่ก็บ่ดอก กินทุกมื้อ
จ้ะ เอาโลหนึ่ง
ครับ โลหนึ่งขีด เอาโลเดียว
พอดีเป๊ะเลยแม่นบ่ โอ้ แถมขีดหนึ่ง โอ้ พ่อค้าก็ใจดีครับพี่น้อง
เหตุการณ์ปกติ พอดีหลายก็บ่ได้
พ่อค้าประจำตลาดเนาะ
ได้หนึ่งครับ
100 บาท จ้ะ อันนี้เป็นหมากไม้พี่น้อง อันนี้แก้วมังกร เอามาใส่กะต่าเฮาบาดนี้ นี่กะต่า สิมาเอาปิ้งไก่ สวัสดีค่ะ ชื่อหยัง
ได้
เอาบ่ จบ ม.3 ไป
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว ไปเรียนต่อไส
กศน.
ฮะ
กศน.
กศน. อ๋อ บ่เรียนต่อ สาวนักเรียน เพื่อหน่อยแท้ อันนี้ปิ้งไก่พี่น้อง ไม้ละ 10 บาท ไก่ นัวดีเด้นี่ อันนี้ปิ้งตับ ไม้ละ 10 บาทจ้ะ ได้แล้ว เอามาใส่กะต่าเฮาอีกคือเก่า นี่ อันนี้ก็ซื้อไว้หั่นละ สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ได้หลายแล้ว ว่าเหลือกะต่าเลย
จ้ะ เอา พอไป พอแล้วเนาะ
จ้ะ
ไป เมือบ้านเฮา
ก็ป่นปลา
ไปเมือบ้านพี่น้อง กับข้าวมีอยู่ มาซื้ออันนี้ซื้อ
ตำบักหุ่ง
ติ
ก็ตำเอง บักพริกสามหน่วยกินเทื่อสิแล้ว กินกับต้มหน่อไม้มันเผ็ด
<laughs> เมือเส้นทางใดล่ะบัด
จ้ะ
ติ ไป กลับแล้วพี่น้อง
ไปซื้อแนวกิน
จ้า ไป